อ่ะถามถึงฮอร์โมนนิดนึงค่ะใกล้จะจบแล้วเห็นว่ามันจะมีซีรีส์สองซีซั่น2ต่อ
ตอนนี้รายละเอียดยังไม่ได้มีการคุยกันครับ ยังไม่สามารถตอบได้เลยว่าซีซั่น2จะมีหรือว่าจะไม่มีฮะก็
อ่ะ
เดี๋ยวคงต้องรอกันอีกทีหนึ่งครับ
อ่ะแต่ล่าสุดเหมือนพี่สินออกมาพูดแล้วว่าอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องรอดูก่อนเพราะตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลย
ใช่ครับก็ ใช่ครับตอนนี้ก็แค่มีการคุยกันไว้เฉยๆครับแต่เรื่องของความแน่นอนยังไม่มีครับก็จะรอดูกระแสตอบรับของตอนสุดท้ายอีกทีนึงครับว่าคนที่เรียกร้องให้มีภาค2เยอะหรือเปล่า
อ่า เออ หลายๆคนก็ถามถึงว่าซีรีส์ซีซั่น2จะแบบมีปันปันกลับมาหรือเปล่าเพื่อนของเรา
ตอนนี้บทมันยังไม่ได้เขียนฮะและเรายังไม่ได้มีการบอกว่าจะมีซีซั่น2หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเรื่องตัวละครยังไม่มีการกำหนดกันเกิดขึ้นครับ
อ่า อ่าแต่ก็น่าเป็นเซตเดิมเนาะ
ก็หวังว่าจะเป็นชิ้นเดิมฮะคือเรายังไม่รู้อะไรเลยทั้งนั้น ต่อฮะ
อันดับแรกก็ขอขอบคุณ GDH และนาดาว คนที่สองที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆอ่ะต้องขอบคุณ พี่จีน่าและพี่ยงนะคือถ้าไม่มีสองคนนี้ก็อาจจะไม่เกิดฮอร์โมนขึ้นมา แล้วก็คงขอบคุณพี่ทีมเขียนบทที่เขียนบทดีๆ บทที่ส่งพวกเรามาได้ไกลถึงขนาดนี้ ก็ขอขอบคุณ ทุกๆแรงเชียร์แฟนคลับทุกๆคน แล้วก็คนที่ดูแล้วถูกใจอะไรเงี้ย ก็ต้องขอบคุณมาก เพราะว่า ไม่มีพวกเขาเหล่านั้น ก็ไม่มีพวกเราตอนเนี้ยครับ
โอ้ยจริงๆคือเราก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะเกิดขึ้นไหมด้วยคิวของพี่ๆสุดฮอตทั้ง4คนหรือว่าหลายๆคนในเรื่องเนี่ยคือแบบว่าก็วางคิวกันยากนิดนึงอะเนาะเพราะว่าแบบทุกคนก็ยุ่งงานแน่นกันหมดเลย
โอ้ย
เวลาจะหาคิวกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากด้วยอะก็ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะพูดในกรณีที่มันแบบเกิดขึ้นจริงๆเนาะก็อยากจะฝากด้วยละกันเพราะว่าถ้ากระแสตอบรับในซีซั่นที่1มันดีอย่างเงี้ยกระแสที่2เนี่ยคือทุกคนก็หวังไว้ว่ามันจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วก็ทุ่มเทมากๆในซีรีส์ที่1ค่ะ